เสียงเทอร์โบแบบ จับจิตจับใจมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ และเราอยู่กับ 6610S นะคะคาน่าคาราโล8น็อตนะคะ ก่อนที่เราจะไป step ต่อไปนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าจากขอนแก่นมากๆนะคะ ที่พาน้อง 6610S คันนี้นะคะ ไปโกยเงินโกยทองนะคะ อยู่ขอนแก่นนี่เองนะคะเราไปกันต่อนะคะคันนี้นะคะ โดยปกตินะคะ 6610S นะคะเขาจะมีแรงม้าประมาณ 90 แรงม้านะคะ แต่บอกเลยว่าถ้าใครเห็นคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เขาเป็นเครื่องใหม่นะคะ ที่เป็น100แรงม้านะคะ100แรงม้าและเป็นเนฟนะคะ เป็นเนฟของ CNH และเป็นเครื่องใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนระบบอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันหน้าเกียร์ท้ายนะคะ หรือ 100% แม้จะเป็นเก่าบ้านที่เป็นเก่าบ้านเก่าๆนะคะคันนี้เพราะเราทำเช็ค 100% เหมือนกับ คันของเก่านอกนะคะ ที่ช.ด่านช้างได้มีการทำนะคะ อย่างยางนะคะ ก็อย่างที่เห็นดูไกลๆถ้าดูไกลๆนี่คือแบบ นึกว่าใหม่นะคะ แต่คือมันจะเป็นใหม่ประมาณ 80-90% นะคะ เวทนอกที่ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ ข้างละ2ก้อนนะคะก้อนละ50กิโลนะคะ จัดไปเลยสองข้างละสองทั้งข้างละเป็นข้างละ100กิโลกรัมนะคะ กันล้อฟรีเลย ลูกค้านะคะ เปลี่ยนบอกว่าอยากได้เป็นพานค่ายหลีโอเคเราก็จัดไปนะคะพาน3โค้ง4แจมๆเป็นของใหม่เช่นเดียวกันนะคะ กระบอกช่วยยกในตัวของเขานะคะ แล้วก็เป็นขอลากท้ายนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะคะว่า ร้อยไม่ใช่เครื่องร้อยใช่เนาะเครื่องร้อยแรงม้าแบบนี้นะคะ เขาแรงยังไงนะคะ ก่อนจะไปอีกนิดนึงมาดูใกล้ๆ แน่นอนว่าพอเป็นตัวท็อปแบบเนฟนะคะ เขาเป็นเกียร์กลางนะคะ แล้วเขาคือท้าย 40 คือท้ายใหญ่นะคะ เป็นเทอร์โบด้วยเนฟนิดนึงใกล้ๆใกล้ชิด เขาเป็น4สูบนะคะ และเทอร์โบอยู่ด้านใน ซึ่งอยากจะดูเทอร์โบเทอร์ใจต้องตามคันนี้ไปที่ขอนแก่นนะคะ แต่ถ้าอยากจะมาดูคันอื่นนะคะ ตามมาที่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ แต่ตอนนี้ ไปฟังเสียงเครื่องไปลองรถไปลองระบบกันดีกว่าว่า เขาหล่อเทพขนาดไหน ตามกันเลยค่ะ มาค่ะ มาฟังเสียงเครื่องนะคะ เนฟแบบ step 100แรงม้านะคะ แน่นอนเป็นรองของแค่ 7610S ที่เรารู้จักกันเท่านั้นนะคะ ขึ้นลงไฉไลนะคะ พร้อมไฟเวบวับวับไฟพร้อมอะไรพร้อมนะคะ นี่ขณะอยู่ในแสงสว่างนะคะ ไฟก็พร้อมนะคะ นี่อันนี้นะคะ ดูโชว์นะคะ ระบบโชว์ใจค่ะ วนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อดูนะคะ ขึ้นลงได้ปกติสะดวกนะคะ เราก็คือก่อนที่จะมีการลองแบบนี้นะคะ เราก็ลองมาก่อนนะคะ หมายถึงว่าลองรถนะคะ ลองเช็คระบบหลังจากที่เรามีการตรวจเช็ค 100% ล้างทุกน็อตกันมาแล้วนะคะ อย่างเครื่องใหม่ก็มีการทดลองกันเรื่อยๆให้เก็บเขาเรียกว่าเก็บงานให้พร้อมนะคะ โอ้ยังไงก็ก้องกังวานนะคะ นิดนึงเร่งเครื่องให้หน่อย เสียงเทอร์โบแบบ จับจิตจับใจมาก อ่ะ สเต็ปถอยหลังนะคะ พร้อม โชว์วงลงวงเลี้ยวอะไรกันนิดนึง น้องพร้อมไปช่วยแรงแข่งขันโกยเงินโกยทองแล้วนะคะ รอกันอีกนิดนึงคือหล่อหล่อเราก็เลยแบบเงียบเงียบเพื่อรอน้องคนงามคนหล่อคันดีคันนี้นะคะ มุ่งตรงสู่หาพวกเรานั่นเอง หล่อเฟียวเปรี้ยวซ่ามากค่ะ100 แรงม้านะคะสองเพลาของเรา ตัวจริงที่นี่ที่เดียวค่ะ เป็นไงคะดอกคูณนะคะที่งามในขอนแก่นนะคะคันนี้ก็จะไปงามๆไปหล่อๆนะคะโกยเงินโกยทองนะคะช่วยแรงแข่งขันที่ขอนแก่นเช่นเดียวกันนะคะต้องขอบคุณลูกค้านะคะจากขอนแก่นอีกครั้งนะคะและ FC ทุกคนนะคะอีกครั้งนะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามนะคะหรือกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะกดกระดิ่งกด Subscribe ยังไงก็ฝากด้วยนะคะส่วนช่องทางอื่นนะคะเข้าใจว่าทุกคนนะอาจจะอยู่ไกลกันแต่ก็ยังอยากให้มาหานะคะถ้างั้นก็ทักเข้าไปก่อนเลย Facebook Fanpage ค่ะขายรถไถขีดช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage เราส่วนเพจอะไรก็จะเป็น ขายช.ด่านช้างนะคะขายอะไหล่รถไถฟอร์ดนะคะเครื่องอัดฟางนะคะยินดีให้บริการนะคะเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์แค่นั้นละค่ะเงาเงาเบื่อๆนะ TikTok เรามีนะจ๊ะ IG ก็มียังไงฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช.ด่านช้างทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าและเบื้องหลังยังไงต้องขอบคุณนะคะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ